นิสิตกับชาวบ้านนี่ผูกพันกันเด้ครับ บางคนก็อยู่นำชาวบ้าน เพิ่นเดือดร้อน เฮาก็อยากไปช่วยเพิ่น แม่ผู้หนึ่งยายผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่าโอ้ยลูกหลา หนักแฮงว่ะบ่มีหยังมาให้ก็ว่าแต่ว่ามาหาให้กำลังใจแม่แม่ก็ ดีใจแล้วแล้วว่าเพราะว่าเรือนเลานี่ท่วมทั้ง3หลัง โต๊ะตู้เตียงเลานี่เปื่อยเบิดครับ
นี่ฝามันเป็นไม้อัดแอมบ้าน มันก็ท่วมฮอดพี่ละค่ะ โอ้ยเสียหายหลายอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมีบ้านรวมกันอยู่3หลังกับลูกกับน้อง ก็แบบประตูหน้าต่าง ไม้อัดกั้นห้องที่นอนจั่งซี้คือระดับน้ำประมาณเมตร 20นี่แหละค่ะ เพราะว่าพื้นมันจะต่ำแถวนี้เป็นที่นอนมันลากไปบ่ได้มันหนักก็เลยปล่อยไว้อยู่นี่
น้ำนี่ขึ้นเร็วภายในคืนเดียวนี่น้ำก็คือท่วมแบบประมาณเอวจังซี่ครับน้ำท่วมขึ้นคักการที่ลงมาช่วยชาวบ้านก่อกระสอบทรายแหน่ ย้ายของขนของแหน่ครับเพราะว่าได้ประสานงานจากผู้นำแพ็คของแหน่คันแพ็คของก็แบ่งเป็นหลายสายงานสายงานหนึ่งก็ไป แพ็คของอยู่เทศบาลสายงานหนึ่งก็ก่อกระสอบทรายขนกระสอบทรายให้ไปปิด ทางน้ำซอยชาวบ้านแต่ละจุดแต่ละจุดบางส่วนไปขนรถให้นิสิตที่อยู่ตามหอพักที่น้ำท่วม
ชื่อกลุ่มนิสิตมมส.ปันใจช่วยภัยน้ำท่วมค่ะก็ลงมาช่วยพื้นที่น้ำท่วมนี่แหละค่ะตั้งขึ้นมาเพื่อน้ำท่วมโดยเฉพาะค่ะโอ้ต้องบอกว่าหนักคือกันเด้อค่ะฝนก็ตกเนาะค่ะก็ก่อกระสอบทรายตากฝนค่ะแล้วก็กั้นหม้องหั้นไว้ก่อนบัดทีนี้พอกั้นอยู่แล้วปึ๊บตกแลงมาน้ำทะลักออกจากซีนี่ลงพื้นที่ชุมชนบัดทีนี้ค่ะมันหนักแล้วก็คือแบบบ่ถามหาเลยว่าผู้ใดสิมาช่วยบ่คือลงเองเลยค่ะ
เฮาสิไปลงจุดนี้ก็แบ่งกันเป็นกลุ่มกลุ่มนี้ลงไปนี่กลุ่มนี้ลงไปนี่ครับว่าทางอันกลุ่มนี้ไปซอยนิสิตเฮาก่อนกลุ่มนี้ไปซอยชุมชนกลุ่มนี้ไปซอยเทศบาลก็ประชุมกันแล้วก็ลงพื้นที่เลยครับบ่ได้วางแผนกันโดนก็คือว่าเว้าแล้วก็ลงต่อมื้อมื้อต่อมื้อเลยครับในการวางแผนผลกระทบกับบางหลังก็หลายแหน่บางหลังก็ ถึงมีแต่คนเฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าโอ้อันสิไปให้อันเพิ่นมาซอยผู้นี้มาซอยก็บ่ได้จังซี้แหมครับมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างคนต่างเอาเรือนไผเรือนมันเนาะครับ ผมไปสัมภาษณ์สำรวจเรือนหนึ่ง แม่เพิ่นเป็นคนพิการเนาะครับแล้วบัดนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวบัดนี้น้ำก็มาแรงเพิ่นก็ นอนลงเก็บของเองแต่ว่าเพิ่นย่างบ่ได้เพิ่นเป็นคนพิการ ต่างคนต่างซอยเหลือเจ้าของ เก็บข้อมูลแหน่ครับก็สำรวจว่าเป็นจั่งใดว่าบ้านหลังนี้เป็นจั่งใด
การเก็บข้อมูลนี่เราก็เก็บตามครัวเรือนไหมค่ะก็ใช้แอปพลิเคชันก็คือแอปซีไซกรอกเลยค่ะเราก็กรอกใน iPad เราเนาะค่ะเราก็แบบถามข้อมูลที่เรามีไว้ในแพลตฟอร์มค่ะแล้วก็ถามเขาตามนั้นตามนั้นเพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือเราเก็บข้อมูลตัวนี้ไปถึงแม้ว่าปีนี้เราสิบ่ได้ลง บ่ได้ช่วยอีกก็คือปีหน้าจั่งซี้มันก็สิเป็นข้อมูลพื้นฐานให้เรารู้ได้ว่าหม้องนี้ท่วมหลายจั่งซี้เราก็สิได้มีแบบ แนวป้องกันอีกค่ะ
ปีนี้มันหลายกว่า64ค่ะปี64นี่เฮายังย่างไปมาได้แต่ปี65นี่มันบ่มีฮอดสิบ่อนสิอัน สิง้อยอยู่บัดน่ะเป็ดไก่จังซี่แหมค่ะค่ะก็หลายสุดรองจากปี21ตามที่แม่เกิดมาเห็นนี่ค่ะปี21นี่ได้ย้ายบ้านละค่ะเพิ่นก็มาซอยขนดินกั้นซอยตามหมู่บ้านในชุมชนล่ะค่ะดีอยู่นักศึกษาในมหาลัยใกล้ๆเพิ่นน่ะเพิ่นซอยชุมชนดีอยู่ค่ะ เวลาทำสะอาดเพิ่นก็มาซอยจังซี่ล่ะค่ะมีมหาลัยอยู่ใกล้บ้านเพิ่นก็มาดูแลอยู่ ตรวจสอบเยี่ยมเยือนน้ำท่วมนี่ค่ะ
ในการซอยเหลือ เฮาเริ่มซอยเหลือตั้งแต่น้ำมันยังบ่ท่วม ซอยกันได้น้องๆนิสิตนักศึกษามหาลัยมหาสารคามจิตอาสาทุกคน ร่วมกับชาวบ้านทางชุมชนก็มีครัวกลาง คือเอ็ดข้าวกล่องเอ็ดข้าวถุงเพราะว่าต่อไปนี้เฮาก็สิมีการเน้นเยียวยาและฟื้นฟู ทั้ง บ้านเรือนทั้งชีวิตความเป็นอยู่
ทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์เนาะไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรืออะไรก็ตามเนี่ยด้วยความที่นิสิตเราอยู่ใกล้กับชุมชนดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความไวในเรื่องของการช่วยเหลืออะไรเงี้ยเขาก็จะตระหนักในผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะน่าจะลงไปช่วยอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการลงไปทำงานลงไปช่วยเหลือเรื่องของข้อมูลเป็นหัวใจที่สำคัญในการที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะชุมชนต้องการการแก้ไขปัญหาอย่างไรจะได้ช่วยเหลือหรือป้องกันสถานการณ์ได้อย่างตรงจุดสิ่งหนึ่งเนี่ยมาจากการที่เขาเกิดที่นี่เขาโตที่นี่เพราะฉะนั้นในทุกพื้นที่คนทุกคนที่อยู่ในอีสานเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นพี่น้องเป็นญาติเป็นครอบครัวดังนั้นเนี่ยเราจึงช่วยเหลือเราจึงมีส่วนร่วมและเราจึง ร่วมกันที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันดีขึ้นสำหรับชุมชน
น้ำมื้อนี้ที่มาเบิ่งนี่ลดลงหลายครับ ก็เห็นเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นต้องการความช่วยเหลือเนาะครับเราก็เป็นนิสิตอยากมาช่วยเพิ่นนั่นล่ะครับ ให้เป็นกำลังใจให้เพิ่น
สำหรับหนูก็คือว่าแบบมันบ่จำเป็นต้อง มีความคิดว่าเป็นหยังคือต้องมาช่วยจั่งซี้แหมค่ะคือเรามาเรียนแล้วก็ใน ความรู้สึกที่เราเป็นนิสิตกับเราเป็นชุมชนนิสิตกับชุมชนมันก็ต้องมาคู่กันเนาะค่ะก็คือจั่งว่าล่ะค่ะเรามาอยู่นำเพิ่นเนาะค่ะเรือนเพิ่นก็คือเรือนเราค่ะ